รัฐบาลไทยได้เซ็นบันทึกความเข้าใจกับรัฐบาลจีนที่จะใช้เงินหยวนของจีนในการซื้อขายแลกเปลี่ยนและลงทุนระหว่างสองประเทศขณะที่ประเทศไทยกำลังจะมีการก่อสร้างรถไฟรางคู่ขนาด หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร ความเร็ว หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยเงินลงทุนกว่า สี่แสนล้านบาท โดยได้เซ็นบันทึกความเข้าใจอีกฉบับหนึ่งกับรัฐบาลจีน ปมปัญหาจึงมีอยู่ว่าการเซ็นบันทึกความเข้าใจในครั้งนี้จีนและไทยจะได้หรือเสียประโยชน์อย่างไรและจะมีทางเลือกในการลงทุนสร้างรถไฟทางคู่ร่วมกับจีนได้อย่างไร ประเทศไทยจึงจะไม่เสียค่าโง่
การที่เราซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือทำการค้ากับจีนแล้วใช้เงินหยวนแทนเงินสกุลอื่นๆคือพูดง่ายๆเอาเงินหยวนแทนเงินดอลลาร์ที่เป็นเงินสกุลหลักในการค้าขายต่างประเทศเนี่ยอาจารย์คิดว่ามันมีประโยชน์ยังไงครับ
ประการที่หนึ่งผมคิดว่ามันลดภาษาฝรั่งเขาเรียก transaction cost ภาษาไทยบางทีเขาเรียกค่าโสหุ้ย
ครับ ค่าใช้จ่ายนี่ก็คือง่ายค่าตงในการแลกเปลี่ยนเงินตรา
เออเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ทุกอย่างจะต้องคิดเป็นดอลลาร์แล้วดอลลาร์เปลี่ยนเป็นหยวนได้เท่าไหร่ดอลลาร์เปลี่ยนเป็นไทยได้เท่าไหร่มันมันก็วุ่นวายพอสมควรประการที่สองเราก็เท่ากับว่าเรายอมรับเงินหยวนว่าเงินหยวนนั้นมีความสำคัญทำไมเรายังไม่ยอมรับเงินกีบของลาวทำไมเรายังไม่ยอมรับเงินของเขมร
ฮะ อืม
แต่เรายอมรับเงินหยวนก็แสดงว่าเราเชื่อมั่นในเงินหยวนมากขึ้น
อืม
อันนี้ก็ก็เป็นตัวสะท้อนได้ว่าเราคิดอะไรอยู่ในใจ
แปลว่าจีนเนี่ยข้อดีของเขาอันหนึ่งก็คือว่าถ้ามีประเทศอย่างประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆรอบๆในโลกนี้เนี่ยยอมรับค่าเงินหยวนมากขึ้นเท่ากับประเทศเขาเนี่ยเงินของเขาเป็นที่ยอมรับมากประเทศขึ้นเหมือนกับว่าอิทธิพลของเขาทางการเมืองเนี่ยก็แผ่ขยายขึ้น
ถูกต้อง
เหมือนที่ทุกประเทศเขายอมรับเงิน ยู เอส ดอลลาร์ก็แปลว่าอเมริกาเนี่ยก็มีอิทธิพลทางเศรษฐกิจเหนือหลายๆประเทศอย่างนั้นเหรอครับ
ถูกต้องแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยจีนเนี่ยก็คงอยากที่จะมีอิทธิพลในภูมิภาคนี้
ครับ
แล้วอยากจะกันกันอเมริกันว่าอย่าเพิ่งเข้ามามากนัก
อืม
มองกลับมาในประเทศไทย
ครับ
ผมว่าก็ไม่เลวเพราะประเทศไทยเนี่ยแทนที่จะผูกมัดผูกพันอยู่กับอเมริกามาก
อืม ครับ
ก็ยังผูกพันกับอเมริกาแต่เราผูกพันหลายขา
เหมือนเรา balance เอ่อ
อำนาจ
อำนาจระหว่างสองข้าง
ในภูมิภาค
ถ้า ถ้าอเมริกาทำอะไรไม่ดีกับเราเราก็ไปอิงจีนจีนทำอะไรไม่ดีกับเราเราก็ยังมีอเมริกาเป็นพี่เบิ้มช่วยเหลืออยู่
หรือมียุโรปเพราะฉะนั้น การที่คุณบอกว่าเรา balance หรือผูกพันหลายๆขาเนี่ยมันสร้างอำนาจต่อรองให้กับไทยด้วย
อืม
และการค้าขายไทยกับจีนเนี่ยคงจะคล่องมากขึ้น
ฮะ
ต่อไปพอเราซื้อขายไปเราได้หยวนมาเราเอาหยวนกลับไปซื้อสินค้าเขาผมว่ามันก็ทำให้ความคล่องแคล่วมากขึ้นและโลกเนี่ยกำลังเปลี่ยน เดิมเนี่ยคุณก็รู้ประวัติศาสตร์ของโลกเนี่ยมันค่อยๆเคลื่อนไปจนถึงอเมริกา
อืม ครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยยุโรปแล้วก็ไปอเมริกาแล้วตอนนี้เขาก็คาดการณ์กันว่าการเจริญเติบโตอารยธรรมเนี่ยจะเคลื่อนกลับมา
มันจะย้ายกลับมาฝั่งตะวันออก
มาทางจีนมาทางอินเดียแล้วมาทางอาเซียนแถบแถบบ้านเรา
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไหวตัวให้ทันผมว่า อันนี้ก็ผมผมก็เห็นด้วยนะ
อาจารย์ถ้ามองในเชิงเศรษฐกิจในตอนผมเรียน Finance เนี่ยก็จะมีพูดถึงการกระจายความเสี่ยง
อืม
คือถ้าเราถือเงินตราสกุลเดียวเนี่ย แล้วเงินตราสกุลนี้มันผันผวนหรือมันแย่เนี่ย
อืม
เราก็จะขาดทุนยับเยินเพราะเรามีทั้ง
ถูกต้อง
ยู เอส ดอลลาร์มีทั้งเงินหยวนมันก็เป็นการกระจายความเสี่ยงไหม
ที่คุณบอกว่าเราถือเนี่ยก็แปลว่าเราเนี่ยมีเงินทุนสำรอง
ครับ ครับ
เหมือนกับว่าเรามีเงินออมที่ออมเงินในรูปดอลลาร์
ฮะ
ยู เอส ดอลลาร์
ครับ
เราออมเงินในรูปของเยนในออมเงินในรูปของยูโร และเที่ยวนี้ คุณกำลังจะบอกว่าถ้าเรากระจายไปหยวนบ้างเนี่ยจะดีไหม
ครับ ฮะ
ผมว่าก็ไม่เลวถ้ากระจายไปบ้าง
มันก็เฉลี่ยความเสี่ยงไง
เออแต่ถ้าเกิดคุณเกิดบ้าเลือด หรือว่าคุณชอบทำอะไรประเภทหามหามเหมือนรัฐบาลบางรัฐบาล
ครับ
พอบอกว่าเออทุกคนก็บอกไปหยวนเนี่ยดีก็เลยเก็บเงินทุนสำรองระหว่างประเทศเป็นเงินหยวนเยอะๆแล้วก็กันดอลลาร์ออกไปกันอย่างอื่นออกไปเอาแต่เงินหยวน
อ่า
จีนเนี่ยชอบเลย คุณรู้ไหมว่าทำไมจีนจะชอบ
ก็เงินของเขามีค่าไงใครๆก็อยากจะเอาไปเก็บไว้ แน่นอนว่าพอเงินไปเก็บไว้เนี่ยเขาก็เหมือนผมซื้อของจากอาจารย์อะ
อืม
แล้วผมแทนที่ผมจะให้เงิน ยู เอส ดอลลาร์กับอาจารย์ผมให้เงินของผมเองก็คือเช็คของผม
เงินหยวนก็คือเช็คของคุณสมมติว่าคุณเป็นจีนใช่ไหมอ่า
ผม อ่า สมมติผมเป็นจริงผมก็ออกเงินของตัวเองผมก็เซ็นเช็คให้อาจารย์แล้วก็ให้อาจารย์ถือแล้วบอกอาจารย์ว่า อาจารย์อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาเช็คไปขึ้นเงินนะ
เออ
หรืออาจารย์อย่าเพิ่งเอาเช็คไปใช้นะ
เออ
ก็เท่ากับว่าผมยังไม่ได้จ่ายตังค์ให้อาจารย์หรือผมจ่ายตังค์ให้อาจารย์แล้วแต่เท่ากับว่าอาจารย์ไม่ได้เอาเงินผมไปใช้ผมก็ยังไม่เสียตังค์ไป
ถูกต้อง เออถูกต้องถ้างั้นผมค่อยๆพูดเป็น เป็นภาษาธรรมดาเพราะว่าเรื่องนี้มันเศรษฐศาสตร์มันยุ่งหน่อย
ครับ
ผมขายสินค้าและบริการผมคือประเทศไทยขายให้กับคุณคือจีน
อ่า อ่า
ขายเสร็จคุณก็ออกใบใบหนึ่งที่เรียกว่าหยวนใบนี้คือกระดาษ
ใจ
หรือเช็ค
อ่า
หรือจะเรียกว่าเงินหยวนก็ได้มันเป็นกระดาษ
ครับ
ถ้าผมได้มา ผมเอากระดาษแผ่นนี้ไปซื้อสินค้าจากจีน
อ่า
ผมก็จะได้แลกเปลี่ยนสินค้ามา
ครับ
แต่ถ้าผมยังไม่เอาสินค้ามา ผมดันเก็บนี้ไว้เป็น reserve เป็นเงินสำรอง
ครับ
ก็เท่ากับว่า คุณได้สินค้าผมไปและไปใช้ฟรีๆโดยไม่ต้องเสียดอกเบี้ย
อืม
เท่ากับยืมเงินผมโดยไม่ต้องเสียดอกเบี้ย ใช่ไหมครับ
คือ คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆหลายๆประเทศค้าขายเป็นเงินหยวนแล้วเก็บเงินหยวนเอาไว้ไม่ออกไปใช้เนี่ย เงินหยวนมันก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นด้วยเพราะแน่นอนทุกคนเก็บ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 เงินหยวนหมดของมันเมื่อของมันหายไปจากตลาดมันก็มีค่ามากขึ้นแต่ถ้าทุกคนโถมออกมาใช้หรือเงินหยวนออกมาใช้กันทั่ว
อืม อืม
มันก็อาจจะมีค่าตกลงด้วย
เออและจีนก็ได้สินค้าและบริการไปใช้ก่อนฟรีๆนานเลย
ครับ อืม
ถ้าเก็บไว้นาน
คือถ้าใช้ ยู เอส ดอลลาร์จีนก็ต้องเอาเงินหยวนไปแลก ยู เอส มาจ่ายอาจารย์
อ่ะคราวนี้
ก็เท่ากับไม่ได้ติดหนี้อาจารย์
ด้วยเหตุนี้คุณรู้ไหมว่าถ้ามองถอยหลังไปเนี่ย
ครับ
อเมริกันถึง happy มากเลย ที่ประเทศไทยก็ดีประเทศอื่นก็ดี ถือ reserve หรือถือ
ยู เอส ดอลลาร์
ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยเป็นเงินทุนสำรอง
ครับ
อเมริกันเท่ากับว่าอเมริกันได้กู้เงินประเทศไทยไปใช้โดยไม่ต้องเสียดอกเบี้ย
เท่ากับพิมพ์แบงก์ออกไปเหมือนกับเขียนเช็คไปได้เรื่อยๆโดยโดยแต่ละประเทศเอาไปก็ไม่ได้เอาไปขึ้นเงิน
เออแล้วเราถึงแม้ว่าเราจะย้อนเอาไปฝากที่นิวยอร์กบ้าง แต่ว่าอัตราดอกเบี้ยก็เล็กนิดเดียว
ครับ
ตกลงคนที่ ได้รับการถือเงินสกุลของเขาเนี่ย
อืม
จะได้เปรียบ คราวนี้ปัญหามันมีอยู่นิดเดียว ถ้าเราจะกระจายจากดอลลาร์จากอย่างอื่นไปหาหยวนบ้างเนี่ยผมก็เห็นด้วยนะ
ใช่
แต่ถ้าหยวนมากเกินไปเนี่ยให้ระวัง
อืม
คุณรู้ไหมว่าระวังอะไร
ก็ถ้ามันผันผวนขึ้นมาเพราะเงินหยวนเนี่ยมันไม่เหมือนสกุลอื่นๆตรงที่ว่ารัฐบาลเนี่ยเขาควบคุมเขาดูแลโดยตรง
อืม
เพราะถ้าวันดีวันดีคืนดีรัฐบาลเขาบอกว่า ปล่อยค่าเงินหยวน หรือปล่อยค่าเงินหยวนมันตก
อืม
ตามตลาดโลก
ไอ้กระดาษนี้ก็ละตก
ค่ามันก็ตกฮวบลงไปเลย
เออ
ฮะ
ใช่ เพราะแต่ว่ามันต่างกับดอลลาร์
อืม
อเมริกันเนี่ยเขาทำไว้นานแล้วก็คือว่าเขาไม่ไปยุ่งกับ demand supply กับตลาดว่า
เขาปล่อยตาม
ปล่อยให้ดอลลาร์มันขึ้นลงตามตลาด
ครับ
ตกลงมันไม่มีใครถ่วงพูดง่ายๆ ถ้าคุณ มันเหมือนเล่นการพนันนะเวลาคุณเก็บของเขาไว้อะนะครับแล้วคุณจะขายเมื่อไหร่
ฮะ ฮะ
มันอยู่ที่ว่าไอ้เจ้าของเนี่ยมันปั่นให้มูลค่ามันขึ้นหรือลง แต่ถ้าเปิดไปตามตลาดไม่มีใครสามารถจะถ่วงได้ว่าจะให้ขึ้นหรือให้ลง มันก็มั่นใจกว่า เพราะฉะนั้นก็เก็บหยวนไว้บ้างเนี่ย
งั้นฟังดูก็
ก็ไม่ว่าอะไร แต่อย่าอย่าให้มันเห่อจีนมากขนาดนัก
คือฟังดูก็ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะอาจารย์ที่จริงถ้ารู้จัก balance ให้ดีเนี่ยข้อดีอาจจะมากกว่าข้อเสียด้วยซ้ำไปเพราะมันเป็นการกระจายความเสี่ยง
ถูกต้องครับ
แต่ต้อง balance ให้ดีอย่างที่อาจารย์พูดถึง
ถูกต้องครับ
ครับ
และเห็นคุณบอกเรื่องรถไฟเนี่ยเขาตกลงกันยังไง ที่เขาพูดพูดกันนะรัฐบาลเขายังไม่ได้ตกลงใช่ไหม
คือสุดท้ายเนี่ยครับหลังจากที่น่าจะหลังจากที่ศึกษาพูดคุยกันมาระยะหนึ่งเนี่ยสุดท้ายเขามีการเซ็นบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับรัฐบาลจีนที่จะมีความร่วมมือกันในการพัฒนาก่อสร้างรถไฟ รางคู่ขนาดมาตรฐานอ๋อ
หนึ่งจุดสี่สามห้า
อ่าที่เราพูดขนาดมาตรฐานคือความกว้างของรางเนี่ย หนึ่งจุดสี่สามห้า
คือเกือบเม็ดครึ่งพูดง่ายๆกว้างกว่าเดิมเม็ดหนึ่ง
อ่า คือปก ปกติที่เราใช้เนี่ยมันหนึ่งเมตรถ้วนพอหนึ่งเมตรเนี่ยมันวิ่งไม่ได้เร็ว
อืม
เพราะว่ารางมันแคบวิ่งเร็วเดี๋ยวมันก็ตกราง
อืม
พอรางมันกว้างฐานมันมั่นคงมันก็วิ่งได้เร็วขึ้น
อืม
ที่สำคัญเนี่ยมันจะเป็นอ่ามาขนาดมาตรฐานที่ทั่วโลกเขาใช้กัน
และไปเชื่อมต่อกับจีนได้
กับลาวและขึ้นไปที่จีน
เออเพราะจีนกำลังกำลังจะพยายามสร้างเส้นทาง
นะครับ ครับ
ที่เชื่อมต่อมาจนถึงประเทศไทยและออกออกทะเล
ถึงหนองคายเลยอาจารย์ ครับ
ใช่ไหมครับ
คือถ้าเขาสร้างมาถึงหนองคายคือจีนเนี่ยเขาไปลงทุนสร้างในลาวถึงหนองคายอันนี้เนี่ยก็จะต่อจากหนองคายเนี่ยมาที่โคราชมาที่แก่งคอยเราก็จากแก่งคอยเนี่ย
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวไปทางฝั่งตะวันออกของไทยคือไปออกทะเลที่มาบตาพุด
อ่า
เพราะอีกหน่อยเนี่ยคนจีนก็สามารถจะเดินทางจากประเทศจีนผ่านมาทางเวียงจันทร์เข้าทางหนองคายมาทะลุประเทศไทยจนกระทั่งไปออกทะเลที่มาบตาพุดได้เลย
อ่าและขณะเดียวกันก็สร้างจากกรุงเทพไปเชื่อม
ครับ
ที่แก่งคอยตกลงก็สามารถจะเชื่อมมาถึงกรุงเทพได้
ครับ ครับ
คราวนี้ปัญหาก็มีอยู่ว่าเขาบอกว่าจะร่วมลงทุนหรือจะร่วมกันทำรถไฟสายนี้
คือก่อนที่จะไปถึงการลงทุนเนี่ยเขาตั้งเป้ากันก่อนว่าเขาจะสำรวจให้เสร็จภายในสิบเดือนระหว่างสำรวจเนี่ยสิบ
สิบเดือนปีหน้านี้เอง
สิบเดือนไหมเนี่ยเขาสำรวจเขาก็น่าจะมีการศึกษาว่าจะลงทุนกันในรูปแบบไหนเราก็จะเริ่มก่อสร้างกันเนี่ยก็น่าจะภายในปีห้าแปดรถไฟชนิดนี้เนี่ยเขาบอกว่าคุณสมบัติของมันก็คือจะวิ่งได้ที่ความเร็วหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอเคผมว่า
นะครับก็เร็วขึ้น
ผมว่าเร็วขึ้นก็เกือบสามเท่าตัวนะ
ของเดิมมันได้แค่หกสิบเจ็ดสิบอ่ะ
หกสิบเจ็ดสิบนี่ร้อยแปดสิบสูงสุดผมว่าโอเค
อ่า ครับ อ่า
ผมคิดว่าประเทศไทย
ครับ
ไม่ใช่ประเทศที่เหมือนประเทศจีนหรือรัสเซียที่มันจะต้องใช้ความเร็วสูงวิ่งมันไกลมาก
อ่า คือประเทศเราไม่ได้ใหญ่โตอย่างนั้นนะครับ
ไม่ได้ยาวขนาดนั้นเพราะฉะนั้นโอเคร้อยแปดสิบให้เป็นรถไฟทางคู่จะได้สวนกันได้
อ่า อ่า ครับ
แล้วก็ดีพอสมควรแล้วก็อย่าคิดแต่เพียงแค่ขนผู้โดยสาร
ครับสินค้าบางอย่างที่ไม่ได้ต้องการความรวดเร็วมากขณะที่ต้องส่งโดยเครื่องบินเนี่ยอย่างผักเขาก็สามารถจะใส่ผักอันนี้ขนผักได้จริงๆแล้วนะอาจารย์
คุณคุณคุณมาอีกแล้วขนผักอีกแล้ว
อันนี้ขนผักได้จริงๆอ่ะขนผลไม้ก็ได้อาจารย์
ทำไมพูดถึงรถไฟ เออ
ขน
พูดรถไฟไปพูดถึงผักผมก็นึกถึงยายคนนั้นน่ะ
<laughs> ขนแอปเปิลก็ได้จากจีน
เออเออ
ขนสตรอเบอรี่จากจีนใส่รถตู้ใส่โบกี้มามันก็มาความเร็วหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงมาถึงกรุงเทพมันก็ยังไม่เน่าเสียใช่ไหมอาจารย์
มันก็ยังใช้ได้ดี ต้นทุนมันต่ำกว่าเครื่องบิน
มันยายคนนั้นอาจจะชอบก็ได้อาจารย์เพราะว่าอาจารย์นึกถึงเนี่ย
อ่าและการใช้น้ำมันการทำลายสิ่งแวดล้อมก็น้อยกว่าการใช้รถทรัค
ครับ อ่า
ใช่ไหมครับรถบรรทุก
อ่า
อ่าคราวนี้เอาละ
ผมว่าลาวเนี่ยจะชอบเพราะอะไรอาจารย์เพราะลาวเนี่ยเขาเชื่อมโยงกับไทยกับจีนในขณะที่ลาวไม่มีทางออกทะเลลาวต้องไปผ่านทางเวียดนามหรือผ่านทางเขมรตอนนี้เนี่ยลาวเขาเอาสินค้าเขาเนี่ยใส่โบกี้ส่งมาปุ๊บมาส่งออกที่มาบตาพุดได้
โอเคเราก็เห็นด้วยเรื่องการจะมีรถไฟทางคู่
ครับ อ่า การเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจ
อ่ะอันนี้ดีดีหมดเลย
ครับ
ประเด็นปัญหามีอยู่ว่า เราจะร่วมมือกับจีนในลักษณะไหน
อืม
นั่นละก็ยังไม่ชัดใช่ไหมครับ
มันจะมีลักษณะไหนได้บ้างครับอาจารย์
เอาเป็นว่าอันที่เลวที่สุดก่อนแล้วกันนะเออผมอยากจะพูดอันที่เลวที่สุดก่อน
เอาเร็วที่สุดก่อนเลยนะ ครับ
เพราะว่าผมเห็นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมีคอลัมนิสต์อยู่อันหนึ่งรู้สึกจะชื่อลมเปลี่ยนทิศ
ครับ
เขาเชียร์มากเลยทางนี้แต่ว่าในความเห็นส่วนตัวด้วยความเคารพ
ครับ
ผมเห็นว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่เลวที่สุดก็คือ เรากู้เงินจากจีน
ครับ
จะคิดอัตราดอกเบี้ยต่ำจะคิดว่าจะสูงอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเรากู้เงินจากจีนมา
อืม
แต่เงินที่กู้มาเนี่ยเราถูกผูกมัดว่าเราจะต้องเอาเงินนี้ซื้อ สินค้าซื้อ บริการจากจีนให้เขามาช่วยออกแบบวางแผนในการ วางแผนว่าจะวิ่งไปยังไงเสร็จแล้วสร้างรางให้เสร็จเสร็จแล้วสร้างรถจักรให้เสร็จเสร็จแล้วทำทุกอย่าง
ฮะ
พูดง่ายๆว่าจีนเป็นผู้ให้เงินกู้และผูกมัดเราว่าต้องใช้บริการของจีนทั้งหมดในการดำเนินการทั้งหมด แต่พอเขาสร้างเสริงเสร็จเรียบร้อยหมดเลย เราก็รับมาบริหารจัดการ แต่เราต้องเป็นหนี้เขา สามสิบถึงห้าสิบ ปี
อาจารย์พูดถึงวิธีนี้เนี่ยผมขอเข้าใจอีกนิดนึงว่าอาจารย์หมายถึงว่าเราปล่อยให้จีนเนี่ยเขาเขาออกออกเงินให้เราเราก็เอาไปสร้างรถไฟไปพัฒนารถไฟไปซื้อโบกี้
ทั้งหมดเลย อ่ะ เดี๋ยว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 ออกเงินให้เนี่ยไม่ได้ออกให้นะ
เดี๋ยวด้วยสิออกเงินไปก่อนแล้วพอสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็แปลเงินที่เขาออกมาเนี่ยมากลายเป็นหนี้คือเราต้องไปใช้หนี้เขาอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ก็พูด ง่ายๆว่าเรากู้เขาละ
เราปล่อยให้เขาดำเนินการทั้งหมด
เออเรากู้เจ้าหนี้เสร็จ
ฮะ
ขอให้เจ้าหนี้ช่วยดำเนินการบริหารจัดการสร้างเสริงให้เสร็จเรียบร้อย
สร้างให้ที อ้าวแล้วเกิดเจ้าหนี้เขาสร้างแพงอะ
ก็นั่นน่ะสินี่คือปัญหา
แล้วเกิดเขาสร้างแพงเราก็ต้องเป็นหนี้เขาแพง
เออเพราะว่าการออกแบบก็ยังไม่รู้ไม่รู้จะเอาไงเอาเจ้าหนี้จ๋าช่วยออกแบบให้ด้วย
ครับ
ออกแบบเสร็จมันก็อ้างร้อยแปดพันเก้ามันก็บอกว่าต้องใช้
ฮะ
เครื่องจักรขนาดนั้นขนาดนี้เป็นหัวรถจักรอย่างนั้นอย่างนี้เราก็เอาซื้อมาให้ด้วยเอาติดตั้งเสร็จเรียบร้อย ตกลงอย่างนี้เนี่ยผมว่าเรามีโอกาสที่เสียหายสองอย่าง
คือสร้างเสร็จแล้วเราไม่เอาก็ไม่ได้
ไม่ได้
แล้วเราก็ไม่บอกว่าเราไม่เป็นหนี้ชักดาบก็ไม่ได้
เออมันจะเสียหายสองเรื่องใหญ่ๆเรื่องที่หนึ่งคือความโปร่งใส
ครับ
ไม่มีใครรู้เลย
ของเจ้าหนี้ใช่ไหมอาจารย์
ความโปร่งใสเรื่องของเจ้าหนี้และผ่านไปถึงกระทรวงคมนาคมของไทยด้วยว่า
อ้าวก็เขาเป็นคนก่อสร้าง
ก็คุณไม่รู้เห็นเป็นใจกับเขาหรือเปล่าล่ะนี่นี่อาณาจักรประเทศไทย
อ่า ครับ
คุณให้เขามาช่วยวางแผนให้ทำรางให้สร้างทุกอย่างเขาจะทำไงก็ได้คุณรู้เห็นเป็นใจเขาหรือเปล่า
อ่า ครับ อ่า
และบริษัทของจีนบริษัทนั้นอาจจะมั่วหรือเปล่า
ครับ
สเปคต่ำไปไหมอะไรต่ออะไรไหมเพราะว่าคุณยกให้ประเทศเขาหมดเลย
อ่า
อันนั้นที่หนึ่ง
อันนี้คืออันที่แย่ที่สุดแต่ต้องต้อง ต้องเรียนคุณผู้ชมนิดนึงว่าตอนนี้เนี่ย ทางรัฐบาลเขายังไม่ได้เคาะว่าจะลงทุนรูปแบบไหน
อ่า
แต่อันที่หนึ่งเนี่ยอาจารย์บอกว่าอันนี้คือวิธีที่
เลวร้ายที่สุด
ที่ประเทศไทยเนี่ยเสียเปรียบที่สุด
ในความเห็นของผม ถูกต้อง
อ่ะอันที่สอง
อันที่ ประเด็นปัญหาเมื่อกี้อันที่หนึ่งคือความโปร่งใส
ครับ
ประเด็นปัญหาอันที่สองก็คือเรื่อง ความมีประสิทธิภาพเราอาจจะได้ของ ต่ำมาตรฐานกว่าถ้าเราบริหารจัดการเอง หรือแพงกว่าถ้ามาตรฐานเดียวกันก็อาจจะแพงกว่าความเป็นจริง
อืม
พูดง่ายๆว่าเราอาจจะได้ของคุณภาพห่วยกว่าแล้วราคาก็อาจจะแพงกว่า
คือง่ายๆเราไม่ได้จัดซื้อเอง
เพราะเราไม่ได้จัดซื้อเองเรายกให้หมดให้เจ้าหนี้เขาช่วย ทำให้หมดเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเอาลองลองแยกนะ เอาจีนมีเงินอยากจะให้เรากู้อาอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ ถ้าอัตราดอกเบี้ยแพงไม่เอาเรากู้เจ้าอื่นก็ได้
อ่า
เพราะเราจะกู้เฉยๆอะ
เอาอย่างนี้ถ้าเขาขาดทุนดอกเบี้ยเขาก็ไปบวกกำไรค่าขายรถ
ถูกต้องเพราะฉะนั้น ไม่เอาเราเราแยกเป็นส่วนๆเราจะดู หรือเราก็มีสิทธิ์ที่จะกู้ในประเทศใช่ไหมออกพันธบัตรรัฐบาล
ครับ อืม
เห็นคนเฒ่าคนแก่สมัยนี้จะเป็นสังคมคนชรามีเงินออมคนสูงอายุเขาก็อยากจะลงทุนให้รัฐเอาไปใช้
ครับ ฮะ
แล้วก็ได้พันธบัตรรัฐบาลดอกเบี้ยสูงหน่อย
ครับ ฮะ
มันก็เงินก็หมุนเวียนในประเทศ
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยังมีทางหนีทีไล่หลายอย่าง
ครับ
การออกแบบ เราก็ดูสิครับว่าเราออกแบบเองได้ไหม จีนออกแบบเป็นยังไงเยอรมันออกแบบเป็นยังไงญี่ปุ่นที่เขาก็เขาก็เกี่ยวอยู่เขาออกแบบเป็นยังไงสวีเดนก็ดีหรือที่อื่นก็ดีที่เขาเก่ง ออกแบบเป็นยังไงเอามาเทียบดู
ครับ
ฝรั่งเศสก็ได้แล้วก็มาดูว่าใครมีประสิทธิภาพที่สุดแล้วก็ราคาต่ำสุดก็ทำ ก่อ ในที่สุดมันก็ต้องใช้ก่อสร้าง ของไทยอยู่ดีใช่ไหมจีนก็ต้องมาจ้างบริษัทไทยก่อสร้าง เราก็ดูซิว่าบริษัทไทยก่อสร้างเองเนี่ยจะเป็นยังไงจะเทียบเคียงราคากันยังไงก็ว่ากัน เรามีปัญญาทำได้
ครับ
เสร็จแล้วหัวรถเราก็เทียบกันสิครับว่ารถไฟขบวนนี้หัวรถจะใช้
ของประเทศไหนอะไรยังไง
อะไรดี เออจะใช้ของจีนก็ได้ของซีเมนต์เยอรมันก็ได้สวีเดนก็ได้อะไรก็ได้ที่เขาทำ
ครับ ฮะ ครับ ฮะ
เราก็เทียบกันว่าอะไรประสิทธิภาพดีที่สุดราคาต่ำสุดแล้วก็เราก็ทำอย่างนั้น
ครับ ฮะ
ผมว่าน่าจะดีกว่ามั้ง
ดีกว่าไปผูกขาดให้เป็นลูกหนี้ของจีนเขาแล้วให้เขาลงมือก่อสร้างทั้งหมด
พูดง่ายๆว่ามันเป็น tie in sale ก็คือ
ครับ
เขาขายควบหมดเลยทั้งเงินกู้ด้วยแล้วว่ามาออกแบบเสร็จก่อสร้างเสร็จ เรา สำหรับคนขี้เกียจเนี่ยจะดูดีว่าเออดีเหมือนกันนะเราจ่ายเงินอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเขาทำให้เสร็จกันแล้วกัน
ฮะ ครับ ฮะ
และเราก็ไม่ได้จ่ายตอนนี้อีกสามสิบห้าสิบปีให้ลูกหลานมันจ่ายแทน
ครับ ฮะ
งั้นตอนนี้กูได้หน้ากูนั่งเฉยๆ
คือตอนนี้ถึงแม้รัฐบาลจะเซ็น เอ็ม โอ ยู ไปแล้วเนี่ยแต่เขายังมีช่วงเวลาในการศึกษาอีกสิบเดือนถูกไหมอาจารย์
ถูก
สิบเดือนถ้าเขาศึกษาแล้วออกมาอาจจะเป็นวิธีอื่นก็ได้นี่ครับอย่างเช่นอาจจะออกมาเป็นว่ารัฐบาลเนี่ยให้รัฐบาลจีนมาลงทุนก่อสร้างมาลงทุนหัวรถจักรเราได้รูปแบบของสัมปทาน
อืม
ก็คือรายได้เท่าไหร่เนี่ยเอามาแบ่งให้รัฐบาลในฐานะเจ้าของที่ดินเจ้าของเอกราชเหนือที่ดินบนทางรถไฟอย่างนั้นจะดีไหมครับอาจารย์
ผมว่าดีกว่าเมื่อกี้เยอะเลย
ดีกว่าเยอะใช่ไหม
ที่ดินของเรา
ครับ
เราจะร่วมลงทุนกับจีนเอาที่ดินเราไป
ครับ คือที่ดินเดิมเนี่ยแหละที่มันมีรางรถไฟอยู่แล้วก็ไปทำขนานกับทางเดิม
เออแต่ว่า แต่ว่าถ้าเขาไม่มีที่ดินเนี่ยเขาวิ่งไม่ได้รถไฟเพราะฉะนั้นคุณจะลงทุนทำรถไฟคุณทำทำรางคุณทำคุณออกลงทุนตรงนั้นผมก็แปลงที่ดินเนี่ย
ครับ ฮะ เป็นทุน
เป็นหุ้นเป็นทุน
ฮะ
เข้าไปถือหุ้นกี่ส่วนก็ว่ากัน
แล้วก็อาจจะระบุไปสามสิบปีสี่สิบปี
อ่าหรือยี่สิบปีอะไรก็แล้วแต่
คือจีนมีสิทธิ์เก็บเกี่ยวร่วมกับเราพอพ้นระยะเวลาสัมปทานทั้งหมดต้องตกเป็นของแผ่นดิน
อ่า ถูกต้องอย่างนี้ยังดูมี มีท่ามากกว่าที่แบบแรก
อืม
ผมฟังแบบแรกแล้วไม่รู้ไม่รู้ว่าว่าพูดกันได้ยังไงผมก็ไม่เคยเข้าใจ
ครับ แต่ผมว่ามันก็ยังไม่ได้สรุปนะอาจารย์สุดท้ายเราก็ถอนพิษกันล่วงหน้าไว้ก่อนใช่ไหมอาจารย์ว่า
ก็เห็นคุณประยุทธ์
อย่าไปเลือกแบบนั้น
เมื่อวันแถลงได้ว่าแถลงสามเดือนเนี่ย
ครับ ครับ
ที่เราดูคลิปเมื่อกี้เนี่ย
ฮะ
ก็มีอยู่ตอนคุณประยุทธ์ก็บอกว่ายังไม่ได้สรุป
อ่าว่าจะเลือกรูปแบบไหนการลงทุนกันยังไง
เราก็รีบตีกันไว้ก่อนถ้าพูดกันตรงๆถอนพิษไว้ก่อน
ฮะ ครับถ้าเราไม่กู้เงินจีนไม่ต้องทำสัมปทานถ้าเราออกพันธบัตรรถไฟรางคู่แล้วกู้เงินคนไทยที่มีเงินอยู่นี่แหละมาสร้างเองเลย
เห็นด้วยเลยโดยเฉพาะรถไฟเนี่ยจะขนส่งสินค้าและบริการหรือขนส่งคนก็ตาม
ครับ
คนไทยก็ใช้และได้ประโยชน์เยอะคนไทยก็ยินดีจะจ่าย
ครับ ครับ
ไอ้เรื่องเพื่อส่งออกมีอยู่บ้าง แต่อย่าลืมว่าถ้าเรากู้ต่างประเทศเนี่ยในหลักเศรษฐศาสตร์เนี่ยกู้ต่างประเทศก็ควรจะมากู้มาผลิตสินค้าเพื่อส่งออก
ครับ
มันจึงจะได้ว่าเราเสียเงินตาต่างประเทศ เราก็จะส่งออกไปให้ต่างประเทศถูกไหมครับก็หาเงิน
คือเรากู้เงินภายนอกมาเพื่อทำให้เกิดรายได้จากภายนอกหรือจากนอกประเทศ
ถูกต้องและจะได้เอาไปเอาเอาสินค้าไปขายต่างประเทศเราก็ได้เงินมา
ครับ ครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็พอเป็นไปได้
ครับ
เอาเราถอนพิษเรื่องนี้แค่นี้ก็แล้วกัน
ครับ
หยุดพักกันก่อน
ครับ